สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมเศรษฐีนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ห่างหายกันไปหลายวัน เพราะว่า ช่วงนี้ ติดเรียน ก็ทุยไป เออตัวเรามีใหม่ไปเยอะ แต่จีฮีโร่อีเวนท์ที่เราไม่ได้ ก็ขออภัยด้วย นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวทีละอย่าง อืม เออบัตรเชิญนี่เรายังไม่ได้รีวิวใช่ไหม โอเค โอเค วันนี้ เพชรกระตังก็หมด กับการ เล่นอีเวนท์ที่แล้วโคตรยากเลย นะครับ
มาเลยมาเลย
ถ้าเกิดผมแพ้ก็ขออภัยเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น แล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นเป็นคนที่สอง Double สี่
ก็ลูกเต๋าลิงยังไม่ได้ซื้อนะครับ ไม่มีเพชร ก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้
ห้า
เริ่มเล่นก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรอ่ะ
ตาฉันแล้ว
ก็ไม่ค่อยได้เล่นนาน
หก
ก็อาจจะกระจอกลง
ตาฉันแล้ว
ปกติก็กระจอกอยู่แล้ว
Double สิบสอง เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว Double สิบสอง
โอ้โห ประเดิมมันก็ออกไม่ดีเลย นะครับ
ห้า ตาฉันแล้ว
ก็ โอกาสดอกยาก
เจ็ด
นะครับ
ห้า
ช่วงนี้ฝีมือก็อาจจะตกต่ำลง เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น
ตาฉันแล้ว Double แล้ว
โอ้โห
สี่
อันนี้ผมขออนุญาตเล่นเมืองคู่
ตาฉันแล้ว Double แปด
โอเค
ตาฉันแล้ว Double สอง ตาฉันแล้ว สี่
ก็กระจอกลง เดี๋ยวรีวิวเบสเซ่เดี๋ยวก็จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่ง นะครับ
Double สี่
ก็ตีตรงไหนก็ตีไปเถอะ อ่า
ห้า ตาฉันแล้ว Double หก ตาฉันแล้ว Double สิบสอง
กระตุกมากๆช่วงนี้
ตาฉันแล้ว Double สิบสอง
อ่าก็ติดแล้ว ครั้งแรกก็ติดเลย
สี่ เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดแล้ว
อุ้ย
ตาฉันแล้วพื้นที่ที่ต้องการเลย ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ
ก็ยังไม่ได้ใส่สี
ยึดพื้นที่แล้ว
อืม ซี โอ
แปด ตาฉันแล้ว แปด ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ยึดพื้นที่แล้ว Double สี่ เย้ พื้นที่ถูกยึดแล้ว Double สี่
คราวนี้มันอาจจะชนะ ก็ได้
ตาฉันแล้ว
เรียบร้อยนะครับก็ นะครับของการรีวิว
สวัสดีค่ะ
คือความจริงในอีเวนต์ผมก็ได้มันมานานแล้ว แต่ไม่ค่อยมีเวลา นะครับ พออีเวนต์มามาปุ๊บผมก็ได้ปั๊บ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ